ผู้ฟังเอ๋ย คันได้กินลาบก้อย อย่าลืมแจ่วดอกแพวผัก กินพาเงินพาคำ อย่าสะลืมกระเบียนฮ้าง ได้นั่งเทิงหลังช้าง อย่าลืมหลังอีตู้ดอน อย่าลืมคำสอนแต่ก่อนกี้ โบราณซี้ดอกกล่าวมาเด้อพี่น้องเด้อ 10 นิ้วอันไร้แหวนนะครับ สองแขนนบจอกอกะขอกล่าวว่าสวัสดีครับนะครับ ขอสวัสดีไปยังท่านผู้ฟัง คุณพ่อคุณแม่ พ่อตู้แม่ตู้ พ่อสนแม่สน ย่าเอื้อยย่าอาย น้องนุ่งลุงป้าน้าอาเบิดทุกหม่องกะละแม่นทุกบ่อน เพิ่นว่าไกลกะไกลแต่บ้าน ฮั้วไฮ่ดอกนาสวน ไกลกะไกลแต่มวลหมู่เฮือนน้อกับเล้า ส่วนว่าวาจาเว้าคนอีสานเฮาอย่าได้ห่างเด้อพี่น้องเด้อ ต่างคนแม่นสิอยู่ต่างบ้าน ความเว้าบ่ห่างกันเนาะครับ ต่างกันกะแต่เฮือนแต่ซาน จิตใจน้ำใจยังมีคือเก่า เพิ่นแม่นบ่ คนอีสานนี่ไปพุ้นกินปลา มาพี้กินข้าว ไปพุ้นนั่งเว้า มาพี้นั่งจาเด้เนาะ น้ำบ่อน้ำคลองก็ยังเป็นรองน้ำใจ คนบ้านเฮามีน้ำจิตน้ำใจ เบิ่งแยงแพงกันซั่นตั๊วเนาะ มื้อนี้จารย์ครูพงษ์มีโอกาสได้มาพบพ้อพี่น้องก็โอ้ยดีใจ ฮูดังปึงฟืนแฮง คันได้มาเว้าผญากับพี่กับน้องแล้วได้แรงเอิกแรงใจ คันบ่มีพี่น้องหลานหล้าก็บ่มา คันบ่มีลุงป้ารอรับสดับฟัง จารย์ครูพงษ์กะเอวังอวยอาวสานไว้ แต่นี่ท่านผู้ฟังยังให้แรงใจอยู่เติบหนึ่ง จารย์ครูพงษ์กะดังปึ้งปึ้ง จ่ายผญาจ่อยๆ จ่าต้านอ่านแถลงสั่นแล้วเนาะ ขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เป็นแรงเอิกแรงใจในการเฮ็ดงานผญาม่วนๆ เอามาฝากมาต้อนนะครับ บ่ว่าสิเป็นผญาปริศนาธรรม ผญาบทกลอน ผญากลอน ผญาเกี้ยว ก็สิแต่งมาฝากนะครับ ผญายาว ผญากอม ให้ผู้ฟังคอยซอม จารย์ครูพงษ์สิขานแต่ง ผญาฝนหรือว่าแล้ง เอามาเว้าเล่าสู่ฟัง ผญาเตือนผู้เฒ่า บอกเล่าเยาวชน ผญาจน ผญาทุกข์ หลั่งน้ำตาผญาเศร้า ผญาเงินคำ ผญากินข้าว เขียนผญามาตะพืด จารย์ครูพงษ์บ่เคยงึด ว่าแต่พวกเจ้าเรียกร้อง ประกาศย้ำนำบ่ถอย พุ้นแหล้ว พุ้นแหล้ว <laughs> คันเพิ่นได้เว้าแล้วขึ้นหน้าปานสิวซั่นตั๊วเนาะ เมื่อยนำผญานะครับ ความในอกในใจเป็นหยังคือได้มาเว้าผญานะครับ คืออยากอนุรักษ์มูลมังก็ส่วนหนึ่ง แต่ความในใจก็คือจั่งซี้ล่ะ เดี๋ยวเว้าเป็นผญาให้พี่น้องฟังนำกันม่วนๆ ผู้ฟังเอ๋ย จารย์ครูพงษ์ขอเผยความกก ขอยกความต้นประมวลผล ด้นหม่องก่อ เพื่อเมธีสิคิดพ้อ บาดเมือหน้า ข้าผู้เขียนสั่นแหล้ว ผู้ฟังเอ๋ย ให้คอยเยื้อน อดสาฟังดอกเอาบุญแน่ถอน นี่ละมูลมังเดิม ฮีตกกอีสานเค้า ซ่อยรักษาพากันเว้า มูลมังเฮาสิล้ำค่า นี่ละคือคำผญา เศษหนึ่งเดียว เสี้ยวแห่งห้วง ให้มันกว้างหมื่นกือเด้อ รวบรวมมามื้อสืบมื้อ แต่งใหม่แน่เก็บมานำ ลางเทื่อจำเข้ามาจด แต่งเติมน้อแป้งปั่น ผญายาวผญาสั้น ความสำคัญหากก้ำเกิ่งกันแล้ว คันบ่มีไผเบิ่ง คำผญานับมื้อกิน สิสูญสิ้นเสื่อมสลาย จารย์ครูพงษ์กะจั่งได้เปิดโตใหม่ไขผญา ภูมิปัญญาคนอีสาน ส่งลูกหลานสมัยนี้ คันว่ามันดีกะจำไปใซ้ สั่งสอนไผกะตามอย่าเด้อ จารย์ครูพงษ์บ่ได้ว่า เป็นประโยชน์โพดแต่พร้อม สิยอน้อมใส่หัวพุ้นแหล้ว ผู้ฟังเอ๋ย พี่น้องเอ๋ยนะครับ นี่คือผญามาฝากมาต้อนนะครับ ให้พี่น้องติดตามช่อง กดไลค์กดแชร์ เป็นแรงจิตแรงใจให้น้องใหม่ไขผญาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เอาฝากไว้ก็ขอให้พี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บ อยู่แจบกินนัว อย่าเจ็บอย่าจน อย่าหม่นอย่าหมอง อย่าฮ้องอย่าไห้ อย่าไข้อย่าโซ อย่าหัวโตก้นปอด แล้วอย่าลืมคึดฮอดจารย์ครูพงษ์แหน่เด้อ กะแหน่เด้อ สุขกับมั่ง ฮั่งกับมี สวัสดีครับ